ตำบลชานดานีอำเภอสินธุป่าโชค ประเทศเนปาล นับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ทีมแพทย์ไทยชุดที่สาม จำนวน ยี่สิบ คน ประกอบไปด้วยทีมแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุข สำนักปลัดในส่วนภูมิภาค กรมสุขภาพจิต และกรมการแพทย์ จะเดินทางลงพื้นที่ในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคมนี้ และจากการประเมินสถานการณ์การช่วยเหลือทางด้านการแพทย์ แก่ผู้ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหว หลังทีมแพทย์ฉุกเฉินลงพื้นที่ไปสองชุดพบว่าขณะนี้สถานการณ์ที่อำเภอสินธุป่าโชค อยู่ในระยะฟื้นฟูช่วงต้น จึงวางแผนให้ทีมชุดที่สาม ลงพื้นที่ตรวจสอบโรค และตั้งโรงพยาบาลสนามขนาดเล็กแห่งใหม่ เพื่อดูแลด้านระบบสุขภาพของชุมชน สุขาภิบาล และสุขภาพจิตของผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ซึ่งห่างจากที่ตั้งเดิมจากตำบลซิปปะกัด ใช้เวลาเดินทางจากจุดที่ตั้งเดิมกว่าหนึ่งชั่วโมง
ฟื้นฟูในเรื่องของระบบสุขภาพ นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการดูแลรักษาก็เป็น medical care อาจจะมีการตรวจรักษานะครับในผู้ป่วย ซึ่งอาจจะเข้าไม่ถึงบริการในระดับหนึ่ง ซึ่งตรงนี้จะตั้งโรงพยาบาลสนามหรือไม่ นะครับ ก็คงต้องลงไปดูพื้นที่อีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆต้องเรียนว่าในในการฝึกเนี่ยนะครับ ในองค์ประกอบของทีมเนี่ยเรามีแพทย์อยู่หลายลักษณะ มีพยาบาล มีเวชกิจฉุกเฉิน มีองค์ประกอบของทีมในหลายลักษณะ แต่ลักษณะเนี่ยถ้าดูจะเป็นทีมพิเศษที่ค่อนข้างยืดหยุ่น ก็มีหลายสาขาปนอยู่ด้วยกัน
สำหรับทีมแพทย์สาธารณสุขไทยชุดที่สามนี้ที่ลงพื้นที่ประสบภัยในเนปาล กระทรวงสาธารณสุขได้จัดปฐมนิเทศ พร้อมฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ไข้สมองอักเสบ และอหิวาตกโรค เพื่อป้องกันโรคติดต่อ ส่วนการปฏิบัติงานได้มีการปรับแผนในการรักษาให้สามารถรองรับกับผู้ประสบภัยในพื้นที่ เพื่อรักษาผู้ป่วยให้ตรงจุดด้วย
บริการเชิงรุกในชุมชน นะครับ ก็คงเป็นเรื่องของ Public Health นะครับ เป็นการสาธารณสุข ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการควบคุมโรค การแพร่กระจายของโรคระบาด ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากหลังภัยพิบัติ ในอนาคตเราอาจจะต้องเตรียมความพร้อมบุคลากรของเราใน แบบนี้สักจำนวนหนึ่ง ซึ่งสามารถไปปฏิบัติหน้าที่ในการที่จะทำ medical team Thailand ที่เราจะไปช่วยเหลือประเทศอื่นๆได้ ก็ต้องเตรียมบุคลากรด้วยเช่นเดียวกันครับ
นอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขยังเตรียมพิจารณางบประมาณรองรับสนับสนุนการจัดทีมแพทย์ไปช่วยเหลือประเทศเนปาลในระยะยาว เพื่อพัฒนาสถานีอนามัยซิปปะกัดให้เป็นสถานีอนามัยมิตรภาพไทยเนปาลต่อไป
เช่นภารกิจที่กำหนดไว้เบื้องต้นเนี่ยจะไปประมาณ สิบสี่ วัน แต่ถ้าเกิดภารกิจเราดำเนินการและทำข้อเสนอสำเร็จก่อนนะครับ จะปรับเปลี่ยนกำลังก็คงเป็นไปตามความเหมาะสมของความจำเป็นและสถานการณ์ของ เนปาลครับ
ขณะที่ทางการเนปาลรายงานยอดผู้เสียชีวิตเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรง ล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ราย บาดเจ็บ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ คน เข้ารับการรักษา หกพันแปดสิบเอ็ด คน สูญหาย สามร้อยแปดสิบสี่ ราย เป็นชาวเนปาล สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน และเป็นชาวต่างชาติ สิบสาม คน